สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอน้องเจ้าขาแล้วค่ะ กับเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไปค่ะเพื่อนๆซึ่งวันนี้นะคะน้องเจ้าขานะคะ จะพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่นี่ค่ะเพื่อนๆเขาเรียกว่าครัวคุณต๋อยเพลสนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นแล้วค่ะที่ว่าแบบว่าเป็นงานออกบูธนะคะเพื่อนๆเขาจะเรียกว่ายกทัพบุกนะคะ ของครัวคุณต๋อยที่เขาไปแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดหรือว่าเป็นงาน Event ที่อยู่ในห้างใช่ไหมคะเพื่อนๆแต่เนี่ยคือของเขาที่เขาแบบรวมร้านค้าของ ทุกๆร้านเลยนะคะ ที่แบบว่าเคยมาถ่ายกับครัวคุณต๋อยเนี่ยก็คือมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ กับครัวคุณต๋อยเพลสนะคะ อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีเกี่ยวกับอาหารหรือว่าร้านอาหารอะไรบ้างนะครัวคุณต๋อยเนี่ยเขาการันตีแล้วใช่ไหมคะว่าแบบว่าต้องอร่อยจริง ๆ ถูกไหมเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะน้องเจ้าขาก็ตื่นเต้นเหมือนกันไปดูพร้อมๆน้องเจ้าขาเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ แล้วเขาบอกด้วยนะคะ เพื่อนๆว่าแบบรวมร้านค้านะคะ ที่ร้านอร่อยกว่า 60 ร้านค้าเลยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในกันแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศด้านในแล้วนะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันว่ามีร้านอะไรแบบร้านอร่อยอร่อยกันบ้างนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะเพื่อนๆว่าข้างในครัวคุณต๋อยเนี่ยเขาก็จะมีร้านอาหารอร่อยอร่อยหลายๆร้านเลยกว่า 60 ร้านค่ะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นร้านที่เราพาเพื่อนๆมาดูกันนะก็จะเป็นลูกชิ้นนะเขามีเป็นเอ็นเนื้อเนื้อหมูลมควันนะคะ แล้วก็จะมีเอ็นหมูด้วยพริกไทยดำก็มีเต้าหู้ทอดเต้าหู้เห็ดก็มีนะคะ มีเต้าหู้หมูด้วยนะ แล้วก็มีไก่ด้วย มีคะแนนเต็ม10เลยนะพี่โกติเขาบอกนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ร้านพี่เล็กหาดใหญ่นะคะ คือร้านพี่เล็กหาดใหญ่เนี่ยก็คือจะมีของเขิงเยอะมากเลยนะคะ เป็นเหมือนกับข้าวนะมีหลากหลายมากๆเพื่อนๆก็คือของเขิงนะคะ คือน่าทานมาก อันนี้ไม่รู้เพื่อนๆเคยเห็นเปล่านะเขาเรียกไข่คู่นะจะเป็นไข่แดงคู่กันอะแปลกดีค่ะเพื่อนๆแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเหมือนกึ่งๆเหมือนมันน่าจะคล้ายๆกับไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะเหมือนข้าวแกงอะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆคะเชื่อว่าแบบเพื่อนๆยังไม่รู้ใช่ไหมว่า คือในครัวคุณต๋อยเพลสเนี่ยอารมณ์นะคะบรรยากาศที่นี่ก็คือจะอารมณ์เหมือนศูนย์อาหารค่ะ มีทั้งของหวานของคาวครบเลย ถัดมาเป็นในนี่ข้าวหมูแดงกับหมูกรอบนะ จึงอังรักเนี่ยเลยใช่ใช่อันนี้แหละที่เราเห็นนะเขาบอกว่าแบบว่าแบบครบเลยต้องมีทั้งหมูแดงและหมูกรอบสวัสดีค่ะ อันนี้คืออะไรเหรอคะอันนี้ร้านขายเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
กระเพาะปลาข้าวหมูแดงจ้า
ร้านชื่ออะไรคะ
จิงอังรักค่ะ
โอ้น่าทานมากๆเลยนะคะขออนุญาตนะคะโอ้โหน่าทานมากค่ะ คือร้านก็จะมีทั้งแบบข้าวหมูแดงแล้วก็หมูกรอบเลยนะคะเพื่อนๆราคาก็ตามนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมีป้ายราคาบอกทุกอย่างเลยเนาะถัดมากับสายเครื่องดื่มกันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นกาแฟโบราณนะอันนี้อาต่อยบอกว่าใครสั่งนะคะ คือเขาก็ชงแบบสดๆนะคะเพื่อนๆไม่ใช่แบบว่าชงไว้นานแล้วนะคือแบบใครสั่งปุ๊บมีออเดอร์ปุ๊บก็คือสั่งปุ๊บแล้วก็ทำปั๊บเลยพอดีนะแบบสดใหม่ทุกแก้วนะคะ นี่ใครเคยลองยังคะเพื่อนๆกับร้านเช้งชิงอีนะคะหรือนั่นสถานโลกันนะคือพูดตรงว่าร้านนี้ขนมหวานเยอะมากนะเพื่อนๆใครชอบขนมหวานมานี่ได้เลยนะมีหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นโคตรเซียนนะหรือว่าจะเป็นแบบสลิมมะพร้าวนะคะ หรือว่าอะไรก็มีนะมีเยอะแยะนะเป็นแปดเซียนจำบะต้องโอ้โหเครื่องนี่คือเห็นแบบสีสันสดใสสดใสนะคะ เครื่องนี่คือแน่นๆกันเลยนะเลือกได้เลยว่าอยากทานเครื่องอะไรก็บอกพี่เขาได้เลยนะคะโอ้โหคือที่นี่นะมีของอร่อยจากทุกภาคมาอยู่ที่นี่กันหมดนะอันนี้เป็นแป้ง ปั้นคลิปนะแป้งไรซ์เบอร์รี่ด้วยโอ้ไม่ธรรมดานะคะ มีอะไรบ้างอะคะพี่แนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะ
จะมีปั้นขิมกับกรอบแกงแล้วก็คอแกง
โอ้ คือพี่เขาขายหลายอย่างเลยนะคะ มีขนมน่าทานนะมาทานได้เลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลยนะร้านหนึ่งนี่คือแบบมีของกินเยอะมากนะคะ อยากให้มาแวะมาชิมกันเลยนะพี่ก็ใจดีขอบคุณค่ะอันนี้คืออะไรเหรอคะพี่ อันนี้เมนูอะไรคะพี่
ตัวนี้จะเป็นปั้นขิมแป้งหลักของแป้งข้าวไรเบอรี่
เป็นแป้งเป็นอะไรนะคะพี่
แป้งข้าวไรเบอรี่
แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ไส้ปลากระพงใช่ไหมคะเอ้ยแปลกไม่เหมือนที่อื่นมาเดี๋ยวเราลองชิมดู อันนี้นะคะ แป้งมันแบบนี้เลยเดี๋ยวมาลองชิมกันเนาะพี่เขาแบบให้ชิมแบบร้อนๆกันเลยนะคะขออนุญาตนะคะพี่ คือไส้นะคะ ก็มีความแน่นนะแป้งกรอบด้วยค่ะเพื่อนๆทำสดใหม่
แป้งสาลีค่ะรสชาติเดียวกันเลย จะต่างกันเป็นตัวแป้งค่ะตัวนี้จะเป็นไส้เห็ดหอมค่ะ
ก็คือใครนะคะ อยากมาทานแวะได้เลยตรงนี้คือโซนอะไรคะพี่อ๋อแต่พูดตรงว่ามันมีหลายโซนเพราะมันกว้างนะพี่เนาะ มาลองได้เลยนะ ตรงนี้นะร้านชื่ออะไรคะพี่
U&J
จิวแอนเจมาลองได้เลยค่ะเพื่อนๆอร่อยแน่นอน อันนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นขนมครกเศรษฐีนะคะก้าวหน้านะเพื่อนๆแล้วก็จะมีเป็นอันนี้อ๋อเป็นบัวลอยด้วยนะคะ แล้วก็มีบ้าบิ่นด้วยขนมหลากหลายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ คือพูดตรงว่าใครอยากทานหวานนี่มาที่นี่ได้เลยนะครบเลยนะคะ โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะเครื่องแน่นๆกันเลยนะใครอยากมาทานได้เลยเนาะโอ้โหเครื่องแน่นๆกันเลยค่ะแล้วก็ขนมหวานร้านนี้ก็มีหลายอย่างด้วยนะอยากให้เพื่อนๆมาลองชิมกันดูนะคะเพื่อนๆเครื่องแน่นทุกเมนูเลยอันนี้เป็นอันนี้นะก็คือตามชื่อร้านเลยที่บอกว่าขนมครกเศรษฐีก้าวหน้านะเพื่อนๆเครื่องแน่นๆเลยเนาะโอ้โหมีหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆทั้งฝั่งนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ร้านขาหมูนะคะผักดองนะโอ้โหขาหมูนี่คือแบบตุ๋นก็แบบเปื่อยๆเลยนะคะ คือที่นี่ก็คือแบบอย่างที่บอกไปนะคือเราเคยดูแต่รายการครัวคุณต๋อยแล้วใช่ไหมคะที่แบบว่ามีร้านนู้นร้านนี้น่าทานมากแล้วเราคิดว่าเฮ้ยจะแบบไปหาทานที่ไหนนะแต่พูดตรงว่าที่นี่นะคะ ที่ครัวคุณต๋อยเพลสเนี่ยก็คือมาที่นี่นี่คือก็จะรวบรวมทุกร้านเลยอยากทานร้านไหนก็เดินชิวๆมาเชื่อว่าแบบเพื่อนๆมานี่คือแบบละลายกันแน่นอนเพราะว่าแบบเมนูน่าทานคือเยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นข้าวหวานนะแหมเพื่อนๆร้านนี้นะคะเพื่อนๆก็คือเป็นร้านของเชฟอ้อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ที่พี่ๆเขาทำอยู่นะคะ จะเป็นเหมือน น่าจะเป็นผัดไทยนะเพื่อนๆมีใส่ลูกชิ้นนะแต่หลักๆที่น้องเจ้าขาเคยได้ยินนะก็คือร้านนี้เนี่ยที่เขาเด่นๆคือจะเป็นลูกชิ้นที่เขาแบบว่าถุงนึงเนี่ยให้เยอะมาก นี่นะคะก็จะมีตามนี้เลยนะเครื่องนี่คือแบบครบมากมีทั้งลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นมีเกี๊ยวกรอบด้วยโอ้ท็อปปิ้งเยอะมาก นี่นะแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลย โอ้น้ำจิ้มดูแซ่บมากเลยฝั่งนู้นอันนั้นน่าจะเป็นลูกชิ้นแน่เลยอันนี้นะคะเพื่อนๆที่เขาบอกว่าลูกชิ้นชุดละ100เนี่ยแหละที่เราเห็นตามแบบโอ้โซเชียลกันแบบ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มนะมี2สูตรเลยมั้งเนี่ย โอ้น่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ โหเพื่อนๆเมื่อกี้นะเดินมาแบบตกใจเลยเพื่อนๆเหมือนเรามาอยู่เวียดนามนะตรงนี้เขาก็จะมีแบบเป็นมุมๆนะคือร้านชื่อว่าบ้านเวียดนามค่ะเพื่อนๆถามว่าทำไมเขาถึงชื่อว่าบ้านเวียดนามแปลว่าอาหารต้องมีเวียดนามแน่นอนใช่ไหมก็คือจะมีปอเปี๊ยะสดนะแหนมเนืองนะคะ หรือว่าจะเป็นปากหม้อยวนนะคะ นี่ชุดตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหน่าทานเลยนะคืออาหารเวียดนามรู้อยู่เนาะก็คือมีความหลากหลายนะคะ แล้วก็จะแบบมีสาย healthy หน่อยเนาะมีทั้งผักด้วยแล้วก็แบบเส้นนะโอ้ยสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆถัดมาจากเมื่อกี้ที่เป็นแบบสายเวียดนามแล้วเรามาทางกายศาสตร์โบราณแล้วแล้วก็ถัดมานิดเดียวก็จะเป็นโชกุนอยุธยานะคะ ก็คือจะเป็นอาหารนะที่แบบว่ามีหลากหลายนะคะ ดูเพื่อนๆดูดิกุ้งแม่น้ำอยุธยาตัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆโอ้ยคือแบบถ้ามันนี่น่าจะเน้นๆเลยอะฉ่ำๆแน่นอนนะคะเพื่อนๆร้านนี้ชื่อกุ้ยช่ายมหานครนะคะเจ้าเก่าตลาดพลูนะคะเพื่อนๆอันนี้นะเขาบอกว่าเป็นกล่องละ60 บาทนะคะ ซื้อ2ฟรี1ด้วยค่ะฟรี1ชิ้นนะคะ ก็คือจะมีหลายไส้ไม่ว่าจะเป็นมันแก้วกุ้ยช่ายเผือกนะคะ โอ้โหเครื่องนี้เน้นๆนะคะเพื่อนๆเน้นๆย้ำว่าเน้นๆถัดมานี่ก็คือเป็นบ๊ะจ่างสุดโบราณเลยจ้ะเพื่อนๆโอ้โหลูกละ55นะ2ลูก100ค่ะเพื่อนๆมีโปรโมชั่นกันด้วยเนาะ ขนมมีหลายอย่างมากเลยนะคะพี่พูดอีกทีได้ไหมมีขนมอะไรบ้างเยอะมากเลยค่ะพี่
มีพวกไส้ผักข้าวเกรี๊ยวปากหม้อแล้วก็ถั่วแปบแล้วก็สาคู
ร้านชื่ออะไรคะพี่
ชื่อปุษยาค่ะ
ใครอยากมาทานขนมหวานมาได้เลยนะ ขนมน่าทานมากขอบคุณนะคะ ขนมน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ไส้คือแบบแน่นๆกันเลยนะ นี่นะคะเพื่อนๆก็มีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเลยนะคะเพื่อนๆใครอยากทานนะคะ ขนมหวานมาได้เลยกับร้านบุษยานะคะ ขนมไทยนะคะเพื่อนๆ ถัดมานิดหน่อยเป็นนี่ค่ะเพื่อนๆเริ่มจะเป็นข้าวซอยนะคะเพื่อนๆขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ รู้สึกว่าร้านหนึ่งนี่คือขายของหลากหลายมากเลยนะคะ เครื่องแน่นๆกันเลยแต่ละอย่างนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือแบบเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะโอ้โหคือหลังจากที่เพื่อนๆสั่งอาหารนะคะเขาก็จะมีเป็นมุมนั่งนะคือสามารถนั่งทานตรงนี้ได้เลยสะดวกสบายนะคะ หรือว่าจะสั่งกลับบ้านก็ได้นะ บอกเลยว่ามุมที่นั่งนี่คือกว้างมากนะคะ และแอร์นี่คือแบบเย็นฉ่ำสบายมาก บรรยากาศของที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นรูปของครัวคุณต๋อยด้วยนะ แบบบรรยากาศนี่คือสุดยอดมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะเพื่อนๆเราพาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่กันที่ร้าน เจ๊กใหม่นะคะ ก็คือร้านนี้นะคะเพื่อนๆก็คือถ้าเราสั่งปุ๊บเขาก็จะทำเครื่องดื่มให้เราเลยนะ แบบว่าสดใหม่ทุกแก้วนะคะแล้วนะคะสั่งเป็นชาเย็นค่ะเขาบอกว่ากลิ่นชาหอมละมุนแน่นอน นี่นะโชว์พี่เขาชงแบบสดๆกันเลยนะ นี่อูฉี่ชาที่คือดูเข้มข้นมากค่ะเพื่อนๆเมนูมีหลากหลายนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีแค่ชาอย่างเดียวเนาะมีทั้งชาทั้งกาแฟโบราณนะคะ หรือว่าจะเป็นโอเลี้ยงนะโอเลี้ยงยกล้อก็มีนะกาแฟนี้ก็มาโอ้โหเยอะเหลือเกินฟังเสียงชงนี่คือเพลินมาก มาชิมกัน ชาที่สั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาลองชิมกัน เห็นพี่เขาทำแบบดูน่าจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆมา เพื่อนๆมันหวานหอมละมุนนะคะเพื่อนๆมีทั้งความหวานมันนะของชานี่คือแบบสุดยอดเลยค่ะหอมมากๆสดชื่น มาต่อกันหน่อย สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆฉ่ำๆ แล้วเจ้าขานะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะที่เราพาเพื่อนๆนะคะมาอยู่กันที่ครัวคุณต๋อยเพลสนะคะคือตอนแรกนะเจ้าขาก็สงสัยเหมือนกันเนาะปกติเราจะเคยแต่แบบไปตามห้างใช่ไหมที่เขาจะเป็นแบบว่าครัวคุณต๋อยแบบว่าอยู่ตาม Event ต่างๆที่มีอาหารเยอะๆน่าทานเลยใช่ไหมคะแต่พอมาแบบมาดูครัวคุณต๋อยเพลสแล้วอะรู้สึกว่าคือแบบเพื่อนๆก็น่าจะรู้สึกเหมือนเราเจ้าขาเนาะคือเขารวมร้านอร่อยจากทุกที่เลยค่ะเพื่อนๆคือถ้าเราดูจากรายการทีวีเราจะคิดว่าแบบเฮ้ยคืออยากไปร้านนี้ก็คือแค่ร้านเดียวใช่ไหมแต่เนี่ยคือเขารวมจากทุกๆร้านและทุกๆที่มาอยู่ที่นี่ที่เดียวใครนะคะอยากทานของอร่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานขนมนมเนยนี่คือแบบ ครบเครื่องมากๆนะคะมาได้ที่ครัวคุณต๋อยเพลสเลยค่ะแล้วเจ้าขาก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเป็นกำลังใจน้องเจ้าขานิดนึงเนาะโอเคนั้นน้องเจ้าขาไปก่อนนะคะขออนุญาตดื่มชาต่อนะคะคือแบบพูดตรงว่าหวานฉ่ำมากค่ะเพื่อนๆ สุดยอด บอกตรงค่ะเพื่อนๆว่ามาที่นี่เนี่ยคือครบทุกที่เลยนะคือแบบทั้งของอร่อยด้วยแล้วก็ของเด็ดด้วยนะเพราะว่าเห็นอาต่อยก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละร้านเนี่ยคือเขาคัดสรรมาจริงๆเนาะคือบางเมนูเนี่ยไม่มีที่ไหนเลยต้องมากินที่นี่ที่เดียวพูดนี้แล้วกันขอนิดนึงแค่นี้แล้วกันเนาะอ่ะเชื่อว่าเพื่อนๆคงอยากมาแล้วนั้นน้องเจ้าขาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ไปเป็นร้านหน้าแบบ